สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ การทำบุญกุศลที่ลดอัตตาตัวตนนะครับเป็นบุญกุศลนะครับอันยิ่งใหญ่ ซึ่งมันจะมีจุดแตกต่างนะครับกับการทำบุญกุศลที่นะยิ่งเพิ่มเสริมอัตตาตัวตนนะครับเป็นอย่างไรวันนี้นะครับเราจะมาลองดูกันที่จิตใจตัวเองนะครับลองมองย้อนเข้าไปดูในจิตใจตัวเองนะครับแล้วลองคิดตามที่ผมเล่าแล้วกัน มีวันหนึ่งนะครับผมก็เดินทางนะไปต่างจังหวัดนะขณะนั้นผมก็ซื้อนะข้าวเหนียว นะกับหมูปิ้งมานะขณะที่นะนั่งแวะทานอยู่นะข้างใกล้ๆนะร้านสะดวกซื้อเนี่ย นะก็ทานอยู่ก็เห็นสุนัขตัวหนึ่งนะมันมายืนด้อมๆมองๆมันคงหิว มันก็เห็นข้าวเหนียวหมูย่างมันก็อยากจะกินนะซึ่งเราก็ เห็นมันก็สงสารนะก็อยากให้มันได้กินนั่นแหละนะเราก็เลยแบ่งให้มันกินนะก็ไม่ได้มากมายนะครับก็แบ่งให้มันกิน ในขณะที่เราแบ่งให้มันกินเนี่ยนะครับเราก็เห็นนะว่ามันพยายามนะเราก็หมายถึงว่าทิ้งถุงไอ้ที่มันเป็น ไอ้หมูย่างเนี่ยนะครับซึ่งอยู่ในถุงให้มันกินนะแต่มันก็ไม่มีความสามารถในการแคะออกมากินได้นะเพราะว่ามันเอาปากนะล้วงเข้าไปในถุงนะหมูย่างในถุงไม่ได้ นะเราก็ต้องไปทำให้มันอีกนะ โดยการที่นะไปแก้ถุงให้มันแล้วก็เทมาให้มันกินอีกนะแต่ในระหว่างที่ทำแบบนั้นเนี่ยนะความรู้สึกเป็นตัวตนของเราเนี่ยมันไม่มีเลย นะความหวังผลว่าให้มันกินแล้วเนี่ยไอ้สุนัขตัวนี้มันจะตอบแทนคืนคุณเราเนี่ยมันไม่มีเลยนะครับพูดง่ายคือมันเป็นการทำบุญกุศลนะที่มันลดอัตตาตัวตนของเราอ่ะ มันเป็นการทำบุญกุศลที่มันไม่มีตัวตนเราอยู่ นะว่าเรารู้สึกว่าการที่นะเราไป เทให้มันกินนะต้องก้มต่ำลงไปนะไปแก้ถุงที่มีหมูย่างเนี่ยนะให้มันกินนะเรียกมันมากินอะไรต่างๆนี่นะ เป็นเรื่องของการมีอัตตาตัวตนเนี่ยหรือว่านะเราหวังผลตอบแทนนะจากสุนัขตัวนั้นเนี่ยนะที่มันต้องมาบอกขอบคุณกับเรานะที่มันต้องมาดีกับเราเนี่ยมันไม่มีนะ มันกลับกลายเป็นว่าการทำบุญกุศลหรือการให้ทานแบบนั้นเนี่ยมัน ไม่มีนะเกี่ยวข้องกับอัตตาตัวตนของเรา มันกลับกลายเป็นรู้สึกว่าเรามีความสุขนะเป็นความ เขาเรียกว่าเป็นความสุขแบบสบายสบายจริงๆนะนี่เป็นบุญกุศลนะครับที่รู้สึกว่ามันเป็นการลดอัตตาตัวตนนั่นเองนะ ก็ผมมองว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ลองเทียบดูนะถ้าเราไปทำบุญกุศลนะในวัดวัดหนึ่งเนี่ย เราบริจาคเท่านี้จะมีการสลักชื่อเรานะตรงนั้นตรงนี้เนี่ย นะแต่ว่าเราคาดหวังนะว่าจะมีชื่อเราเกิดปรากฏนะจะมีผู้คนมาเห็นมาอนุโมทนาสาธุการนะ การทำบุญแบบนั้นเนี่ยมันทำให้อัตตาตัวตนเราเกิด นะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเรากลับไปที่วัดนั้นปรากฏว่าอ้าวชื่อเราเนี่ยไม่ได้ถูกจารึกไว้สิเราเกิดโกรธขึ้นมาไม่พอใจขัดเคืองเห็นไหมครับ นะบุญกุศลที่ดีที่สุดเนี่ยในมุมมองส่วนตัวผมนะเมื่อสังเกตดูจากจิตใจตัวเองเนี่ย คือบุญกุศลที่ให้ไปแล้วเนี่ยนะมันรู้สึกไม่หวังผล ให้ไปแล้วมันรู้สึกโปร่งสบายใจ ให้ไปแล้วเนี่ยมันไม่มีการเพิ่มพูนอัตตาตัวตน หรือหวังผลตอบแทนนะจากสุนัขตัวนั้นเนี่ยที่มันกินหมูย่างของผมไป นะมันไม่มีความรู้สึกแบบนั้นนะแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าผมไปในวัดวัดหนึ่งแล้วผมก็ไปทำบุญ นะครับ 5,000 บาท 10,000 บาทนะเพื่อให้เขาจารึกชื่อนะไว้ที่ฐานพระบ้างนะจารึกชื่อไว้ที่แผ่นป้ายบ้างในวันหนึ่งผมกลับไปปรากฏว่าเอ้าเขาไม่ได้ทำให้ผมเนี่ยผมรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมานะผมรู้สึกว่าทำไมเขาไม่ทำให้ผมนะบุญกุศลที่ผมทำไปเนี่ยนะมันเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเกิดความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาเป็นความขัดเคืองความไม่พอใจก็เพราะว่าเป็นบุญกุศลที่เราไปทำแล้วทำให้อัตตาตัวตนเราเพิ่มนั่นเองนะลองสังเกตดูนะ ว่าท่านเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะผมจึงมาชวนคุยกันในคลิปนี้นะครับว่าการทำบุญกุศลที่ลดอัตตาตัวตนเนี่ยเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่จริงๆมีความสุขคิดถึงที่ไรก็มีความสุขซึ่งไม่เคยหวังผลตอบแทนจากสุนัขตัวนั้นนะครับว่ามันจะมาตอบแทนคืนบุญคุณผมนะแต่ว่าใจก็มีความสุขที่เห็นมันได้กิน มันได้อิ่ม นะแล้วมันก็มีความสุขนั่นเองซึ่งผมมองว่าเนี่ยคือบุญกุศลที่ไม่เกี่ยวข้องกับอัตตาตัวตนนะเราต้องไปคอยบริการไม่ได้ซ้ำไปนะโดยการแกะปากถุงนะมันแกะเองไม่เป็นเลยแต่เราไม่ให้มันได้มีกินนะ แต่ในขณะเองเราไปทำบุญกุศลที่เราคิดว่ายิ่งใหญ่ แต่ตาตัวตนเราพอกพูนสุดท้ายอัตตาตัวตนนั่นแหละที่ทำร้ายเราให้เกิดเป็นความทุกข์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ